เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีวันนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาร้อยปี กีฏวัฒนเวคิน อุทยานปิยมาตานุสรณ์ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลร้อยวัน พระราชทานศพ และพระราชทานดินฝังศพนายกีฏวัฒนเวคิน ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิริอายุได้ หนึ่งร้อยห้า ปี นายเกียรติวัฒนเวคิน หรือครูเซ่เกี้ยน เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายเซนกับนางฮวย โดยได้ติดตามมารดามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่เยาว์วัย สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์ และเริ่มทำงานด้วยความยากลำบาก สร้างฐานะตนเองจนเป็นผู้มีบทบาทสูงทางธุรกิจและสังคมไทย โดยก่อตั้งธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน และเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมในหลายสาขา อาทิธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย ธุรกิจก่อสร้างทางหลวงสายสำคัญต่างๆ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกิตติมศักดิ์ตลอดกาลของสมาคมไทยจีนต่างๆ และเป็นที่ปรึกษาสภาหอการค้าไทย และหอการค้าไทยจีนรุ่นแรกๆ โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรจีนภาษาไทย เรื่องเป่าบุญจิ้น ตอนกตัญญูประกาศสิทธิ์ ซึ่งทายาทตระกูลวัฒนเวคินได้จัดขึ้น ตามธรรมเนียมประเพณีโบราณของชนชาวฮั่น เพื่อน้อมส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนสู่สวงสวรรค์ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จไปยังอาคารทรินิตี้ฮอลล์ โรงเรียน